สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ธรรมะจากพระไตรปิฎก วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนกลับไปสมัยพุทธกาลกับหนึ่งในเหตุการณ์ที่ทำให้พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติข้อวินัยสำคัญ คือการห้ามบัณเฑาะว์อุปสมบท เรื่องมีอยู่ว่า ในครั้งนั้นมีบัณเฑาะว์คนหนึ่งได้บวชเป็นภิกษุอยู่ในพระศาสนา บัณเฑาะว์ในสมัยพุทธกาลหมายถึงบุคคลที่มีเพศกำกวม หรือมีความวิบัติทางเพศ ซึ่งไม่ใช่เพียงเรื่องร่างกาย แต่รวมถึงพฤติกรรมด้วย หลังจากบวชเขากลับประพฤติไม่เหมาะสม โดยไปหาภิกษุหนุ่มๆ แล้วพูดชวนให้ทำในสิ่งไม่เหมาะ ไม่สม ไม่ควร ภิกษุเหล่านั้นไม่เพียงปฏิเสธ แต่ยังด่าอย่างรุนแรง บัณเฑาะว์ผู้นี้ก็ยังไม่หยุด ไปหาสามเณรตัวใหญ่กำยำ ชวนในทำนองเดียวกัน สามเณรก็ปฏิเสธและด่าอีก แต่เขาก็ยังมีหน้าไปหาคนเลี้ยงช้าง เลี้ยงม้า คราวนี้คนเหล่านั้นกลับทำตามที่เขาชวน และจากนั้นก็นำไปพูดกันในหมู่บ้านว่า พระสมณะศากยบุตรมีบัณเฑาะว์และยังประพฤติไม่สมควร แม้ผู้ที่ไม่ใช่บัณเฑาะว์ก็ยังไปกระทำแบบนี้ ข่าวลือแพร่กระจายทำให้คนทั่วไปมองพระสงฆ์ในแง่ร้ายว่าไม่รักษาพรหมจรรย์ไม่ต่างจากฆราวาส พระภิกษุทั้งหลายจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเห็นว่าเรื่องนี้จะทำให้พระศาสนาเสื่อมเสีย จึงบัญญัติว่า บัณเฑาะว์ไม่พึงให้อุปสมบท ถ้าอุปสมบทแล้วต้องให้สึก นี่จึงเป็นหนึ่งในข้อกำหนดชัดเจนในพระวินัย เกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้ที่จะบวช ว่าต้องไม่มีลักษณะหรือพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการละเมิดพรหมจรรย์ หรือทำให้สงฆ์เสื่อมเสียในสายตาชาวบ้าน เรื่องนี้สอนเราว่า การบวชไม่ใช่เพียงพิธีกรรม แต่การเข้ามาถือศีลอย่างบริสุทธิ์ ต้องรักษากายวาจาใจ ให้เหมาะสมกับเพศบรรพชิต เพื่อความศรัทธาของพุทธบริษัททั้งสี่ ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา จากพระไตรปิฎกเล่มที่ 4 คำว่าบัณเฑาะว์บาลีว่าปัณฑกะ ในพระไตรปิฎกหมายถึง บุคคลเพศชายที่มีความบกพร่องหรือผิดปกติทางเพศทำให้ไม่สามารถเป็นภิกษุได้ ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติห้ามอุปสมบทให้บัณเฑาะว์อย่างชัดเจนในพระวินัยปิฎก อันหนึ่ง ภิกษุไม่พึงให้บัณเฑาะว์อุปสมบท ผู้ให้บัณเฑาะว์อุปสมบทต้องอาบัติทุกกฎ ความหมายในเชิงพระวินัย บัณเฑาะว์ในพระไตรปิฎกและอรรถกถามีการจำแนกหลายประเภท เช่น อุสุยบัณเฑาะว์ บัณเฑาะว์ที่มีความอิจฉาริษยา ไม่พอใจเมื่อผู้อื่นมีเพศสัมพันธ์ อุปทิตกามบัณเฑาะว์ บัณเฑาะว์ที่มีกามราคาปรากฏชัด มีความต้องการทางเพศแม้สภาพร่างกายบกพร่อง ปักคะบัณเฑาะว์ บัณเฑาะว์ที่ในช่วงครึ่งเดือนหนึ่งมีอัณฑะโตเต็มที่ อีกครึ่งเดือนฝ่อหด ปักคะอุสุยบัณเฑาะว์ รวมลักษณะของปักคะบัณเฑาะว์และอุสุยบัณเฑาะว์ อสิทถีปุริสบัณเฑาะว์ บัณเฑาะว์ที่มีลักษณะเป็นทั้งหญิงและชาย สองเพศในร่างเดียว สรุปความหมาย บัณเฑาะว์ไม่ได้หมายตรงกับกระเทยในความหมายปัจจุบันเสมอไป แต่หมายถึงบุคคลเพศชายที่มีความผิดปกติทางกายหรือใจด้านเพศ พระพุทธเจ้าทรงห้ามอุปสมบทบัณเฑาะว์ทุกประเภท เพราะถือว่าไม่เหมาะสมต่อการครองสมณเพศ